เจอกันอีกแล้วครับ โมทอยากคุย อันนี้ก็แสดงความยินดีกับทีมน้องๆผมด้วยนะครับเชลซี สามารถผ่านคริสตัลพาเลซไปเจอกับ พญาหงส์ลิเวอร์พูลของเราได้ในวันที่ 14 พฤษภานะครับรอบชิงเอฟเอคัพที่เวมบลีย์นะครับหรือว่า สังเวียน ลังเย้าของลิเวอร์พูล สนามที่ 2 ก็เมื่อคืนก็ เป็นไปตามคาดครับว่าเชลซีจะผ่านคริสตัลพาเลซไปได้ สามารถเข้าไป สู่รอบชิงชนะเลิศเจอกับลิเวอร์พูลได้เพราะว่า มันต้องสมน้ำสมเนื้อครับรอบชิง นี่ก็จะเป็นศึกยกที่ 2 อีกแล้วครับเพราะว่ายกแรกเราก็เจอกันในคาราบาวครับ ยกนี้เราก็เจอกันใน FA ครับ คงจะมันสุดตีนอีก นัดหนึ่งแน่นอนครับผม เพราะว่าเชลซีก็จัดชุดใหญ่ลิเวอร์พูลก็จัดชุดใหญ่เจอกันแน่นอนครับเพราะว่าเชลซีก็คือถ้วยนี้คือ ถ้วยความหวังของเขาเหลือแค่ถ้วยเดียวครับของฤดูกาลนี้ งั้นก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับผม แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับตกค้าง วันที่ชนะ นอริช 3-2 ครับ รู้สึกคนนี้นี่มีคอนเทนต์ตลอดเลยนะ ลงแข่งนัดไหนมีเขาจับผิดนะจับทำคอนเทนต์กระโดดโขกป้องกันเอาจระเข้ฟาดหางมาใส่บ๊อบบาเงี้ยหัวแตก คอนเทนต์เขานี่ก็เยอะนะ นักเตะแพงๆนะ แล้วก็มีอีกคนนึงครับแฟนคลับขอมาให้พูดหน่อย แจ็คกรีลิชของแมนซิตี้ นี่หนักกว่าซานโชนะ เห็นทีม แฟนๆแมนยูเขาบอกว่าพี่ มีคนที่แย่กว่าซานโชนะคือแจ็คกรีลิช ซื้อจากวิลล่ามา100 ล้านปอนด์ เป็นไง ซื้อไปเป็นตัวสำรอง ตั้งแต่อันนี้ผมขอพูดเลยนะครับตั้งแต่ที่แมนซิตี้จะได้แจ็คกรีลิชแล้ว ผมเข้าไปคอมเมนต์ใน แฟนคลับ ในเพจของแมนซิตี้เขา ผมบอกว่านักเตะคนนี้เนี่ยมันเก่งไม่จริงครับมันของปลอมโอ้โหเย็ดแม่ทัวร์ลงกูเลยไอ้เหี้ย เป็นไงทุกวันนี้นะกูอยากให้พวกเพจพวกแฟนแมนซิตี้มึงดู ว่ามันของจริงหรือของปลอมไอ้เหี้ย สัตว์ กูบอกแล้วว่าแม่ง100 ล้านปอนด์ซื้อมาได้ไงไอ้เหี้ย กูรู้ว่ามึงมีตังค์รู้ว่ามึงรวยไอ้เหี้ย แต่นักเตะมันเป็นนักเตะเกรดบี สปีดความเร็วไม่มีการเลี้ยงบอลการทักษะไม่ใช่นักเตะอังกฤษโอ้โห นักเตะอังกฤษนักเตะค่าตัวโอเวอร์มุนตรง สัตว์ นี่ไม่อยากนี่จริงๆนะ ไอ้แจ็คเหลือนน่าจะโดนถล่มมากกว่าไอ้ซานโชอีกนะ นักเตะมันเก่งไม่จริงอ่ะมันเก่งอยู่ครับแต่มันเก่งไม่จริง มันได้แค่นักเตะเกรด B ยังไม่ B บวกเลยโอ้โหเอาจริงๆนะ เป็นตัวสำรองเป็นไง ลงไปในลิเวอร์พูลยิ้มกรุบขนมกรุบ นะ ถามจริงมึงเบียด ฟิลโฟเดนยังไม่ได้เลย เดี๋ยวพูดถึงเลย โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามโมจะคุยด้วยครับสวัสดีครับ